หนูตีเมื่อไหร่เมื่อเช้าเ่อเช้าถ้าอยากส่งด่าให้เราส่งตอนนี้นะครับจะได้ทำสตาร์บัตตี้สำเร็จหนูตีเมื่อกี้เหรอเมื่อเช้าหนูตีเมื่อกี้เหรอคะตีอีกรอบไหมเหรอเอ้ยจ้บอกแล้วมาแล้วคิดถึงส่งมาสิบดวงอลิซ่า thank you very much กยูเซ็ตแคนาดารักครอบครัวบีมออยมาก thank you กดกดทำไมกันนั่งด้วยเยอลิซ่า อ๋อนี่ไข่หรอกวิเซ็น <send> แม่เธออยู่รุ่นไปเลยไปหามามีเถอะเซนเอาฮาร์ททูแคนาดาอะไรวะคุณปัตธมาส่งมาสามสิบบาคุณวันวิสาบอกให้คนสวย oh. ทั้งสองค่า oh. ส่งมาสิบดวงโอ้ oh. oh. คุณสุพรรนสาบอกหลงไม่ไหวอยากให้น้องพีร้องให้